せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなん。
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Whale Waifu นั่นเองสำหรับบล็อกที่จะมารีวิวในครั้งนี้ก็คือเป็น Duelist Pack Legend Duelist เบอร์ หก นะครับ ก็คือ ดี พี ยี่สิบสาม นั่นเอง ย่า สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมสนับสนุนของแท้มีมอกจากร้าน Official กันด้วยนะครับ มอกครับผม แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนบล็อกบล็อกนี้ให้กับเราด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ ผมบอมนะครับร้านโมเดิร์นการ์ดยังไงก็ถ้าน้องๆคนไหนติดตามหาการ์ดหรืออยากเปิดกล่องยูกิโอนะครับ สามารถติดต่อผมได้เลยครับ ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายร้านโมเดิร์นการ์ด
โอเคครับ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันต่อไปละ เรามารีบเปิดซองดูของข้างในกันเลยดีกว่า เอาละครับสำหรับรายละเอียดในบล็อกนี้เนี่ยสำหรับชุดนี้ก็จะมีการ์ดที่ราคาระดับท็อปอยู่ประมาณ สอง ใบก็คือ Black Magician Girl Holo นะครับ แล้วก็เป็น อ่า Super Rare Magician Soul ที่ราคาแรงที่สุดสำหรับบล็อกนี้ ก็เราก็จะมาลุ้นกันว่าเราจะได้สักใบใน สอง ใบนี้ไหม โอเคครับ เราก็จะเริ่มตัดซองกันนะบัดนี้เลย ลุย โอเคครับ เราก็ตัดซองครบกันเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะเริ่มควักของข้างในกันมาดูเลยนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ โอเค เริ่มกันเลย
ซองแรกเลยนะ
ซองแรก Magician Girl สักตัวหนึ่ง Jet Synchron Star Venom Magic Circle อ่ะเปิดมาเอาก็ตาเอาต้าเลย เฮ้ย รีบออกจัง
เอาแล้ว
อ่าซองที่สอง Magician Rod Doppel Warrior Strike Bird เดี๋ยว ทำไมซอง ทำไมฟอยล์มันรีบออกจัง <laughs> โอเคซองที่สามอันนี้คลีโบ ควิกซิงครอน เอ่อโดจำชื่ออังกฤษมันไม่ได้ Masterpiece Satellite Synchron Magician สักตัวหนึ่ง F number ศูนย์ Asogard Magician โอนาโมโตะอะไรสักอย่างอ่านไม่ออก นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ไอชื่อท่าของไอ Elemental Hero รวมร่างไอตัวนั้นอะ ที่ชื่อมันยาวๆอะ
ไม่รู้มัน
<laughs> เอเล็กซีเลอร์มั้งตัวนั้นอะแต่ชื่อท่ามันชื่ออะไรก็ไม่รู้
เออ เอาก็จำไม่ได้เหมือนกัน
Magician Girl กากากาซามูไรโกโกโกไจแอน จูนิ่ง Favorite Hero ของใหม่มาดีมากนะดูดูได้ลิงเป็น meta อยู่ช่วงหนึ่งเลย อานิคลิโว ดอปเฟลวอริเออร์แอตโทกราฟ โอนาโมโตะ เออ ไออย่างนี้ซึบะบะ ไม่ชอบชื่อพวกทีมยูมาจริงๆนะ มันอะไรก็ไม่รู้อะ เหมือนมันเสียงเอฟเฟกต์อะ
กากาโกโก
เออ มันคือเสียงเอฟเฟกต์เลยแหละ
กากาก้า
คลิกซิคอนคลิกซิงคอนเอนเทอร์เมด เสือนจูนิ่ง เอ๊ะ
สัญญาณไฟแดง
สัญญาณไฟแดง สัญญาณไฟแดงใส่ขยะด้วยนะ Honest Neos Jet Synchron เอ่อ ตัวอะไรสักอย่างของยูยะแหละ <laughs> จำชื่อมันไม่ได้ Illusion Magic Entermate Pop Up แว็บ Dark Magician Doppel Warrior Star Venom Magic Circle ใบสุดท้าย อะ Elemental Hero Sunriser ครับผม อาต้าออกครบโควต้าแล้วนี่
ใช่หมดแล้ว
เหลือแต่ซูเปอร์แล้ว Magician Girl Star Venom Cyber อะ Generation Next อืม โอ้รู้สึกเหมือนเจออันเดิมๆที่เคยเปิดเล่น ๆ ไปเมื่อก่อนเยอะมากเลยนะเนี่ย อืม Magician Lot Quick Synchron อะไรสักอย่าง Masterpiece อันนี้อันนี้ตัวอะไรวะ อะไรต้องต้องของยูมะแน่ ๆ เลย นี่ไง โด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 มาเลย Magician Lot Accel Synchron โดโดโดมาเลย อ่ะ Hero อะไร เออ อืม ก็ของดีของดี
เหลืออีกฟอยล์เดียวเท่านั้น
เหลืออีกฟอยเดียวเท่านั้น Cosmic Blazer Entermate เออ Skyscraper การ์ดที่น่าคิดถึง อืม Junk Converter ก็โอเคอยู่
หมดแล้ว
อานิกริโบ Accel Entermate Miracle Fusion แล้วก็ นั่นแหละของยูยะ สองสุดท้ายแล้วครับ อ่ะ Aqua Dolphin แหม ไม่เห็นซะนาน Cosmic Blazer Astrograph Magician Navigate อืม Smile Action
สมัยกัน
โอเค โอเคครับ และนี่ก็คือการ์ดฟอยล์ทั้งหมดที่เราเปิดได้กันในบล็อกบล็อกนี้นะครับ ของที่ค่อนข้างดีเลยก็จะมี Ultra สองใบกับ Junk Converter เนาะส่วนที่เหลือก็ แล้วแต่คนชอบเลยครับ ผมบอกเลยว่าอยู่ที่คนชอบเท่านั้น โอเคก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาในวันนี้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับผม